สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับรายวิชาภาษาไทยอีกแล้วค่ะ แล้ววันนี้นั้นคุณครูป๊อปจะสอนนักเรียนในเรื่องอะไรนั้น เราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง แต่ว่าเป็นในภาคเรียนที่สองแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็ยังคงเรียนออนไลน์กันอยู่นะคะ และครูป๊อปจะสอนให้นักเรียนมีความรู้ในเรื่องอะไรนั้นเราไปติดตามกันเลยค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะใช้หนังสือวิวิธภาษานะคะในการเรียนในชั่วโมงนี้ ให้นักเรียนนะคะเปิดไปที่บทที่สอง เรื่องวิถีงามความพอเพียงได้เลยค่ะ ซึ่งในรายวิชาภาษาไทยนี้นะคะ ก็จะส่งเสริมให้นักเรียนนั้นรักในการอ่านนะคะ เพราะว่าการอ่านจะเกิดประโยชน์อย่างสูงสุด ถ้าผู้อ่านสามารถนำสารประโยชน์ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาตนเองให้ก้าวหน้าขึ้น ทั้งในการศึกษาเล่าเรียน การประกอบอาชีพ และการดำเนินชีวิตนั่นเองค่ะ เรื่องวิถีงามความพอเพียง เป็นความเรียงที่ผู้เขียนเขียนขึ้นโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เห็นตัวอย่างการประพฤติปฏิบัติตนของคนในครอบครัว ซึ่งมีวิถีการดำเนินชีวิตที่งดงาม มีหลักสอดคล้องตามแนวพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เรื่องทฤษฎีใหม่และเศรษฐกิจพอเพียง คือ พึ่งตนเองได้ ดำรงชีวิตอย่างพอประมาณ ไม่เกียจคร้าน ใช้จ่ายอย่างประหยัด ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และช่วยเหลือสังคมตามโอกาสอันควร การอ่านหนังสือบ่อยๆนะคะ จะช่วยให้เรารู้จักพิจารณาคุณค่าจากเรื่องที่เราอ่าน ดังนั้นนะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่า ประเภทของวรรณกรรมนะคะ ในแต่ละเรื่องนะคะ จะช่วยให้เรานั้นมีความรู้ในเรื่องใดบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็คือตำราเรียนหรือหนังสือวิชาการต่างๆนะคะ จะมุ่งให้ความรู้ในเชิงวิชาการ ผู้เขียนมักไม่แทรกอารมณ์หรือความรู้สึกในการเขียนลงไปด้วย ต่อมานะคะเป็นหนังสือพิมพ์รายวันหรือนิตยสารต่างๆนะคะ จะมุ่งเน้นให้ผู้อ่านได้รับความรู้ข่าวสารทันโลกทันเหตุการณ์ ต่อมาเป็นสารคดีบทความและความเรียงนะคะ จะมุ่งเน้นให้ความรู้ในเรื่องของทั่วๆไปนะคะ ผู้เขียนมักจะใช้ลีลาและท่วงทำนองในการเขียน ที่ทำให้ผู้อ่านเกิดความเพลิดเพลินไปพร้อมกับได้ความรู้ และมักจะแฝงแง่คิดที่น่าสนใจลงไปด้วยค่ะ ต่อมานะคะเป็นนิทานนิยาย นวนิยายเรื่องสั้น บทละครและบทกวีนิพนธ์นะคะ จะเป็นเรื่องที่มุ่งเน้นเพื่อความเพลิดเพลินและความบันเทิงอารมณ์นะคะ อาจได้ความรู้และข้อคิดต่างๆนะคะ เช่นกันค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือหนังสือชีวประวัติหรือเรื่องอิงประวัติศาสตร์นะคะ จะมุ่งเน้นในเรื่องราวของผู้ที่มีความสามารถหรือประสบความสำเร็จเป็นที่น่ายกย่อง ซึ่งผู้อ่านนั้นจะสามารถนำไปเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิตได้อีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะเป็นการพิจารณาคุณค่าจากเรื่องวิถีงามความพอเพียงนะคะ สิ่งที่เราได้จากเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นในเรื่องของคำเชื่อมนั่นเองค่ะ ซึ่งคำเชื่อมก็คือการใช้คำเพื่อเชื่อมความหรือประโยคเข้าด้วยกันนะคะ เช่น พ่อกับแม่ เธอกับฉัน นักเรียนจะเห็นว่าคำที่ครูใช้ตัวหนังสือสีแดงนั้นเป็นคำเชื่อมนะคะ ที่มีลักษณะการเชื่อมคำกับคำนะคะ แสดงความรวมกันนั่นเองค่ะ ต่อมาหมูหรือเนื้อ นมหรือน้ำนะคะ เป็นคำเชื่อมระหว่างคำกับคำเหมือนกันค่ะ และก็แสดงการเลือก เขาชอบอ่านหนังสือและชอบฟังเพลงนะคะ เป็นรูปแบบของคำเชื่อมประโยคกับประโยคนะคะ พี่ขยันทำการบ้าน แต่น้องขยันทำอาหาร นักเรียนจะเห็นว่านะคะ เป็นคำเชื่อมที่เชื่อมประโยคกับประโยคเหมือนกันค่ะ แต่ว่าแสดงความขัดแย้งกัน อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ คุณจะเรียนหรือจะร้องเพลงนะคะ เป็นคำเชื่อมประโยคกับประโยคแสดงการเลือก หรืออีกประโยคนึงนะคะ เขาพูดไม่ชัด ฉันจึงฟังไม่เข้าใจนะคะ เป็นการเชื่อมระหว่างมุขยประโยคนะคะ และอนุประโยค ซึ่งเขาพูดไม่ชัดเป็นมุขยประโยค และฉันจึงฟังไม่เข้าใจเป็นอนุประโยคนั่นเองค่ะ มุขยประโยคก็คือประโยคหลัก และอนุประโยคก็คือประโยคย่อยค่ะ ต่อมานะคะ เป็นอักษรที่ไม่ออกเสียง ซึ่งคำในภาษาไทยนั้นเป็นคำที่มีพยางค์เดียว หรือคำที่มีพยางค์น้อย คำที่ยืมมาจากภาษาบาลีสันสกฤต หรือภาษาต่างประเทศ มักจะรักษารูปเขียนไว้ แต่ออกเสียงตามระบบภาษาไทย ด้วยการตัดเสียงสระหรือพยัญชนะ จึงมักมีอักษรที่ไม่ออกเสียงปรากฏอยู่ เช่น สร้าง สมัคร ศาสตร์ ปรารถนา พรหม พุทธ ปราม วาว อิน และพิมพ์ นักเรียนจะเห็นว่าคำที่ครูนะคะ ใส่ตัวสีแดงนะคะ จะมีการเขียนในลักษณะที่อาจจะมีตัวรอเรือ หอหีบ ทอทง ลอลิงนะคะ หรืออีกมากมายเลยนะคะ แต่ว่าในการอ่านนั้นเราไม่ออกเสียงที่เราเขียนลงไปด้วยนะคะ เขาเรียกว่าอักษรที่ไม่ออกเสียงนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นการอ่านพยางค์ที่มีรอหันนะคะ รอหันเป็นตัวอักษรที่แปลงมาจากภาษาสันสกฤต ภาษาไทยเรียกว่ารอหัน เช่น หันษา จัญญา ซึ่งคำเหล่านี้นะคะจะแทนเสียงสระอะตามด้วยเสียงตัวสะกดแม่กนค่ะ ต่อมานะคะ ธรรม กรรม วรรค แทนเสียงสระอะ ใช้พยัญชนะตามหลังรอหันเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อมานะคะ สรรพคุณ กรรมการ สรรพสิ่งนะคะ จะแทนเสียงสระอะ ใช้พยัญชนะตามหลังรอหัน เป็นตัวสะกด และใช้ออกเสียงเป็นพยัญชนะต้น ผสมกับสระอะ โดยออกเสียงเป็นพยางค์เบา ต่อมานะคะคำว่าพันละดึก สรรพางนะคะ จะแทนเสียงสระอะตามด้วยเสียงตัวสะกดแม่กน และตามด้วยพยางค์เบานะคะ ต่อมานะคะคำว่าสรรเสริญ ภรรยา หรือสรรเสริญ หรือว่าพัญญานะคะ คำบางคำนี้นะคะ อาจจะอ่านเสียงรอหันได้หลายแบบ อย่างที่คุณครูอ่านให้ดูเป็นตัวอย่างนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือการอ่านพยางค์หนักและพยางค์เบาค่ะ พยางค์แต่ละพยางค์ในภาษาไทยออกเสียงหนักหรือเบาไม่เท่ากันทุกพยางค์นะคะ พยางค์ที่ออกเสียงเน้นเสียงหนักเรียกว่าพยางค์หนัก พยางค์ที่ออกเสียงเน้นเสียงเบาเรียกว่าพยางค์เบาค่ะ เช่น จริต นักเรียนจะเห็นว่าคำที่ครูทำตัวสีแดงนะคะ ข้างหน้านะคะ คือพยางค์ที่หนึ่งนะคะ เราจะเรียกว่าพยางค์เบา ส่วนพยางค์ที่สองนะคะ เป็นพยางค์หนัก เวลาเราอ่านเราก็จะออกเสียงว่า จริต เราจะเน้นคำว่าริตหนักกว่าคำว่าจะนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ทมัดทแมง พยางค์ที่หนึ่งและพยางค์ที่สามเป็นพยางค์เบาค่ะ เราจะอ่านว่าทมัดทแมงนะคะ คำว่าทะจะออกเสียงเบากว่าคำว่ามัดและคำว่าแมงค่ะ หรือคำที่สามนะคะ คำว่าอนาคตค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าพยางค์ที่หนึ่งนั้นเบานะคะ กว่าคำว่านา หรือว่าคำว่าคต จะพูดแค่ครึ่งเสียง อนาคตนั่นเองค่ะ หรือบริหารพยางค์ที่สองจะเบานะคะ คำว่าริ บริหารนั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้กันพอสมควรแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ กลับไปทบทวนอ่านหนังสือมากๆนะคะ ในชั่วโมงนี้ครูจะยังไม่สั่งงานหรือว่าแบบฝึกหัดนะคะ กลับมาพบกับครูป๊อปได้ใหม่ในชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเรียนในวันนี้สนุกสนานกันไหมคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะสามารถนำความรู้ที่ได้ในวันนี้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วกลับมานั่งเรียนกันในห้องเรียนเมื่อโควิดคลี่คลายนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย